สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับที่อยากมานำเสนอให้กับคุณครูที่กำลังที่จะอยากพัฒนาสื่อหรือว่าผู้ชมทั่วไปนะครับที่กำลังอยากที่จะมองหาว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่เราจะสามารถสร้างวิดีโอหรือสื่อการสอนที่เป็นลักษณะของสัญญาณภาพที่เป็นแบบคมชัดนะครับหรือจะเรียกว่า Full HD ได้นะครับเขามีวิธีการอย่างไรนะครับ ผมเองก็พยายามเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะพยายามสร้าง วิดีโอที่เป็นวิดีโอที่มีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็อยากให้วิดีโอนั้นมันมีความคมชัดนะครับเพราะว่าบางทีเราอัดจาก กล้องต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าวิดีโอที่ได้มานั้นนะครับมันไม่ค่อยสดใสมันไม่ค่อยสวยนะครับเนื่องจากว่าเราใช้กล้องที่อาจจะมีคุณภาพไม่ค่อยดีนักนะครับหรืออาจจะเป็นคุณภาพที่แบบกลางๆนะครับอย่างเช่น กล้องเว็บแคมที่มากับโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งก็สามารถใช้ผลิตสื่อการสอนได้ครับแต่คุณภาพนั้น นะครับก็จะออกมาแบบประมาณว่า กลางๆนะครับกลางๆไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักนะครับ คราวนี้ผมก็มองหาว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงนะครับเราถึงจะได้วิดีโอที่มีคุณภาพสูงนะครับผมก็เลยไป search นะครับก็เจอว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีกล้องตัวเว็บแคมรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือจะเป็นกล้องเว็บแคม ยี่ห้อนะครับ Logitech นะครับ รุ่น ซี เก้าสองสอง นะครับซึ่งราคาขายโดยปกตินะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน ปลายๆหรือประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็คือว่ากล้องตัวนี้นะครับขายดีมากนะครับขาดตลาดไปแล้วไม่ไม่มีขายทั่วไปนะครับหรือถ้ามีราคาก็จะโดดไปประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับซึ่งมันเกินกำลังที่เราจะไปซื้อนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะผลิตภาพวิดีโอที่มีคุณภาพเป็นระดับ Full HD ได้นั่นคือความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับภาพที่ได้ออกมาก็จะค่อนข้างคมชัดนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อกล้องหาซื้อไม่ได้นะครับผมก็พยายามหาวิธีการอย่างอื่นว่าเอ๊ะเราจะใช้วิธีการไหนที่เราจะได้ภาพวิดีโอที่มีคุณภาพดีนะครับผมก็มาพบว่าที่บ้านเราเองเนี่ยที่ตัวผมเองนะครับก็มีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับของ Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะมีนะครับแต่เราก็พยายามที่จะทำไมครับต่อ ต่อกล้อง Canon ของเราเนี่ย เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ที่จะพยายาม stream ภาพผ่าน โอ บี เอส นะครับจะพบว่ามันไม่สามารถ stream ออกได้นะครับนอกจากว่าเราจะต้องไป ไปติดตั้งซอฟต์แวร์บางตัวนะครับที่อาจเราเราอาจจะต้องจ่ายเงินเสียเสียค่า license นะครับอย่างเช่น ต้องไปติดตั้งซอฟต์แวร์ชื่อว่า Sparkle หรือซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับอย่างเช่นพวก Digicam อะไรต่างๆนะครับคราวนี้ แต่การใช้ซอฟต์แวร์นะครับเราจะเห็นได้ว่าซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เราจะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์นะครับแล้วเวลาถ้าเราใช้ฟรีถ้าเราใช้ฟรีก็คือว่ามันก็จะมีแบนเนอร์นะครับอาจจะอยู่บนด้านบน หัวของเรานะครับหรืออาจจะอยู่ด้านด้านล่างของเราตรงบริเวณหน้าอกแบบนี้ติดมาด้วยซึ่งแน่นอนครับไม่มีใครอยากได้นะครับเลยต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับ คราวนี้ ผมก็เลยไปเจอค้นไปเจอนะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเป็นการ์ดตัดต่อนะครับ ที่ชื่อว่า edio นะครับ ถือว่าเป็นการ์ดตัดต่อที่ค่อนข้างที่จะอ่านสเปคแล้วค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับ ผมเลยติดต่อทางบริษัท มาโคแคร์นะครับขอยืมทดสอบตัว การ์ด edio นะครับมันหน้าตาเป็นยังไงครับ นะครับมันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นบล็อกนะนะครับเป็นบล็อกตัดต่อนะครับที่เราจะสามารถเอาสายนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับไปต่อกับกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ แล้วอีกปลายด้านหนึ่งก็มาต่อเข้ากับตัวที่อุปกรณ์กล่องนี้นะครับแล้วอุปกรณ์กล่องนี้ก็จะไปต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของเราอีกทีหนึ่งนะครับจะทำให้เราสามารถดึงภาพจากกล้อง Canon ของเรา เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยนะครับดึงภาพสัญญาณที่เป็น Full HD เข้ามาได้เลยนะครับและที่มันเจ๋งก็คือว่าไอตัวกล่องตัวนี้นะครับมันสามารถรองรับภาพได้ถึง สี่ เค นะครับแล้วที่สำคัญครับคือราคามันไม่แพงนะครับประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับ เขาเรียกว่า capture cap Video Capture Box ในในท้องตลาดนะครับก็จะมีราคาแต่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทขึ้นไปจนถึงเป็นหมื่นนะครับแต่ตัวนี้ราคาไม่แรงมากประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับเราก็สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพจากกล้องนะครับของเราเข้าสู่โน้ตบุ๊กของเราผ่านตัวซอฟต์แวร์ โอ บี เอส ได้นะครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวไฟเข้ามาเสริมนะครับไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาเสริมมันสามารถที่จะใช้งานได้เลยครับเพียงแค่ต่อสัญญาณเข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็ต่อเข้ากล้องนะครับไม่ต้องใช้ไฟมาเลี้ยงทั้งสิ้นนะครับใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราแกะกล่องนะครับเราก็จะเจอนะครับมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้หนึ่งเส้นนะครับนะมีสาย ยู เอส บี นะครับหัวด้านหนึ่งเป็น Type C นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A ปกตินะครับมาให้เรานะครับมีตัวหัวแปลงอะแดปเตอร์นะครับที่สามารถตัวแปลงได้จาก Type C นะครับ ยู เอส บี ธรรมดาเป็น Type C ได้นะครับ แล้วก็มีตัว Converter แถมมาให้อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ไปด้านหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับ ก็จะมีตัวแผ่น driver มาให้นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์เสริมสำหรับตัวการ์ด Video Capture ตัวนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ Windows สิบ ครับ Driver ไม่ต้องการนะครับ Driver ไม่ต้องการครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ทำงานได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันรองรับมาตรฐานที่เขาเรียกว่า ยู วี ซี นะครับ เป็น ยู เอส บี Video Class นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะต่ออุปกรณ์กับ โอ เอส ต่างๆ ที่เราใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้ง driver นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ Windows สิบ ใช้ Linux ใช้เครื่อง Mac นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะ detect เห็นอุปกรณ์ทันทีนะครับ นี่คือจุดเด่นของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขายังมีตัวซอฟต์แวร์เสริมมาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด ยังคงต้องใช้ driver จากแผ่นนี้นะครับ แล้วก็จะยังคงมีตัว คู่มือนะครับมาให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์นี้นะครับ ถ้าเราดูนะ มันก็จะมีการต่อ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ดูได้จากภาพตรงนี้นะครับ ก็คือว่าจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของเรานะครับ จะมีการต่อเข้ากับตัวบล็อกนี้ แล้วบล็อกนี้ก็ต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ sync เข้ากับโปรแกรมพวก โอ บี เอส ต่างๆ ได้อย่างสบายมากนะครับ แล้วก็ในตัวตัวกล่องนี้นะครับมี interface อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูจากภาพตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็จะมีปุ่ม Line out นะครับ เราสามารถไปต่อกับเครื่องขยายเสียงลำโพงแรงต่างเพื่อฟังเสียงนะครับ output ก็ได้ มีแจ็คไมค์นะครับ สามารถส่งสัญญาณเสียง Input เข้าไปได้นะครับ มี Line in นะครับ เราจะต่อกับพวกมิกเซอร์แรงต่างก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C นะครับ ตรงนี้จะไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อส่งสัญญาณเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนด้านอีกด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี เขาเรียกว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตครับ ก็คือเป็นพอร์ต Line in เอช ดี เอ็ม ไอ in ก็มาก็คือเป็นซอสที่มาจากพวก กล้องนะครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือว่าเป็นพอร์ตต่างๆ เราก็สามารถ convert เข้ามาผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ ไปต่อกับมอนิเตอร์เพื่อดูภาพขยายใหญ่ขึ้นอีกทีหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่า มันสามารถเชื่อมต่อหรือว่าสร้างวิดีโอที่มีคุณภาพขนาดประมาณ โฟร์ เค ได้อย่างดีนะครับที่ความละเอียดที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับที่อัตราเฟรมนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับการเชื่อมต่อนั้นนะครับเราสามารถเชื่อมต่อผ่านทาง ยู เอส บี เวอร์ชันสาม ได้นะครับแล้วก็วิดีโอนะครับ ที่เราสามารถบันทึกนะครับถ้าขึ้นบน YouTube นะครับผมก็แนะนำตอนนี้ก็จะอยู่ที่ความละเอียดที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับจะเป็นภาพ Full HD แบบนี้ครับที่ท่านเห็นนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวกล่องตัว edio ตัวนี้นะครับ มันยังสามารถที่จะไปรองรับกับตัวเครื่องเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น PlayStation สาม หรือ PlayStation สี่ นะครับ Xbox สามหกศูนย์ นะครับ Xbox One นะครับหรือว่าพวก Set Top Box ก็คือกล่องกล่องรับสัญญาณภาพทีวีนะครับก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมันสามารถใช้กับพวกซอฟต์แวร์ที่เป็น Third Party นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โอ บี เอส วี แอล ซี นะครับ XSplit vMix นะครับหรือว่า Wirecast นะครับถือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับที่เราสามารถเอากล่องนี้ไปเชื่อมได้อย่างสบายมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับมันยังสามารถรองรับการทำงานกับพวกซอฟต์แวร์ที่เป็น video conference นะครับอย่างเช่นพวก Zoom นะครับ Cisco WebEx นะครับ Skype Microsoft Teams ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ conference ที่กำลังนิยมในปัจจุบันนะครับเป็นถือว่าตัวนี้กล่องเดียวครบเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ ถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์ edio นะครับรุ่น ยู จี เอช หกศูนย์ เอ นะครับได้ที่ เว็บไซต์ของตัว MicroCare นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเมื่อเราเข้าไปหน้าแรกนะครับเราก็จะเจอ ตัว ลิงก์โฆษณาของตัว อุปกรณ์ตัว edio นี้เลยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าราคาก็ไม่แพงมากนะครับแล้วก็น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตนะครับการต่ออุปกรณ์ตัวนี้กับตัว โอ บี เอส ดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ง่ายแค่ไหนนะครับแล้วก็ภาพที่ได้นั้นจะมีความคมชัดแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการสาธิต การใช้ตัวอุปกรณ์ edio นะครับกับตัวซอฟต์แวร์ โอ บี เอส กันนะครับอย่างง่ายๆนะครับ โอเคครับตอนแรกก็คือเราจะต้องทำการต่อนะครับ ทุกท่านจะต้องทำการต่อ นะครับต่อกล่องในลักษณะแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของท่านนะครับในตัวอย่างนี้ผมใช้เป็นตัว Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับต่อสาย Micro ยู เอส บี นะครับ ผ่านตัวกล่องนี้นะครับ edio นะครับแล้วก็จากตัวกล่อง edio นะครับเราจะมีการใช้สายตัวเขาเรียกว่า ยู เอส บี Type C นะครับ Type C เสียบที่ตรงตรงนี้นะครับแล้วก็สายนี้ก็จะวิ่งเข้าที่ ยู เอส บี ของเครื่องของเรานะครับแล้วเราก็จะทำการเปิดโปรแกรม โอ บี เอส นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราทำการเปิดตัวโปรแกรม โอ บี เอส ครับ นะครับเมื่อเราเข้ามานะครับหน้าจอแรกของ โอ บี เอส ที่เราเจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราต่อสัญสัญญาณทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอสลับมาเป็น Studio Mode นะครับ สมมุติว่าเราจะทำการในซีนที่หนึ่งนะครับเราจะทำการดึงดึงสัญญาณเขาเรียกว่าเป็น วิดีโอนะครับ video capture เข้ามาก่อนนะครับเป็น video capture ตัวแรกนะครับ ภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือภาพที่ได้จากกล้องเว็บแคมจากโน้ตบุ๊กนะครับก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้เข้ามานะครับเราอาจจะลองสองกล้องเลยนะเราจะลองสองกล้องกล้องแรกครับเป็นจากโน้ตบุ๊กของเรานะครับอาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้น ผมอาจจะ ดึงนะครับขอดึงเป็นรูปภาพมาเป็น background นิดนึงครับจะได้ดูดูดีนะครับ นะสมมติว่าเราจะทำเป็นสื่อการสอนต่างๆของเรานะครับ สมมติว่าผมเอาเอาเรื่องตรงนี้นะครับ เอาเข้ามาหนึ่งรูปนะครับอาจจะเป็นสื่อการสอนของเรานะครับในในรูปแบบสไตล์ของเรานะครับเราก็เอาเข้ามานะครับ โอเคนะครับดึงเข้ามาหนึ่งรูปนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ รูปนี้มีขนาดใหญ่ที่มันทับกล้องภาพจากกล้องเว็บแคมนะครับเราก็สลับขึ้นมานะครับยกขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ตัวกล้องเว็บแคมเราก็จะเข้ามาแล้วนะครับนะอ่าโอเค คราวนี้เราจะดึงตัว สัญญาณมาจาก ตัวอุปกรณ์ตัว edio นะครับได้ยังไงนะครับไม่ยากครับก็เราก็ add เข้ามานะครับเป็น Video Capture Device นะครับ เราก็ ใส่ชื่อเข้าไปหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเอาตามค่าเขานะครับ คราวนี้ที่ device นะครับให้เราปรับเป็นตัว Lightstream Video Capture นะครับอันนี้ก็คือเป็นชื่อของอุปกรณ์ตัว edio นะครับ จากนั้นครับ มันก็จะเป็นจอดำแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เราเปิดทำการเปิดกล้องนะครับเพื่อส่งสัญญาณภาพเข้ามานะครับ ผมเปิดแล้วนะครับอีกไม่ไม่ถึงสิบวินะครับสัญญาณภาพจะเข้ามานะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้สัญญาณภาพเข้ามาแล้วนะครับเป็นไงครับภาพคมชัดนะครับคมชัดเจน นะครับค่าต่างๆแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยครับใช้ตามนั้นได้เลยนะโอเคนะครับ อ่าคราวนี้ เราก็มาปรับขนาดนะครับว่าเราอยากได้วิดีโอขนาดเท่าไหร่ใหญ่หรือเล็กนะเราก็สามารถเลื่อนนะครับ เลื่อนนะครับสมมติว่าเราบอกว่าเราสอนได้ด้วยเราอยากให้ภาพ วิดีโอ ความละเอียดขนาด โฟร์ โทษทีครับ Full HD ของเราอยู่ตรงนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาการสอนของเรานะครับนะครับตรงนี้อยากให้มีกล้องจากเว็บแคมก็ได้นะครับอันนี้เราจะดูสาธิตเห็นไหมครับว่า <laughs> คุณภาพของ ภาพที่ได้นะครับ Full HD กับกล้องเว็บแคมเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่องเลยอันนี้คือจากห้องบันทึกเดียวกันนะครับ สภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับนะแสงทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมยกมือสวัสดีครับทุกคนนะครับ เห็นไหมครับภาพมันต่างกันอย่างเห็นผมขยายใหญ่นะครับให้ทุกคนเห็นว่าคุณภาพภาพที่ได้เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับนะ ขยายใหญ่ให้ให้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เป็นไงครับ <laughs> เราควรที่จะใช้กล้อง เว็บแคมต่อไปหรือว่าเราควรที่จะใช้ตัวอุปกรณ์ edio มาเพื่อทำให้เขาเรียกว่าตัววิทยากรหรือตัวแบบเนี่ยนะครับมีความสดใสคมชัดน่าเรียนนะเด็กๆเห็นภาพเราที่ ภาพชัดเจนเด็กๆก็อยากเรียนด้วยเนาะอ่าโอเคครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นคุณภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราปรับแต่งตัวทุกอย่างในสตูดิโอของเราฉากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะทำการส่งสัญญาณภาพมาทางด้านขวาพร้อมที่จะออกอากาศได้เลยนะครับ ผมยังไม่ออกอากาศใดๆนะครับ ผมอยากถ้าอาจารย์อยากฝึกการออกอากาศไลฟ์สดเนี่ยต้องไปศึกษาตัวซอฟต์แวร์ โอ บี เอส นิดนึงนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองอัดเป็นวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับถ้าผมต้องการอัดวิดีโอนะครับเอาความละเอียดสูงนะครับเดี๋ยวเราลองมาปรับดูค่า setting นิดนึงนะครับวิดีโอนะครับ วิดีโอ output จะต้องออกมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับนี่คือวิดีโอ output ที่เราต้องการนะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็โอเคด้านล่างนะครับ อ่านะครับเราพร้อมแล้วเราก็ทำการกด start ได้เลย นะครับโอเคครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับอตอนนี้เรากำลังเรียนวิชาทดสอบการตัดต่อ โอ บี เอส นะครับโดยใช้อุปกรณ์ edio นะครับซึ่งราคาก็เบาๆครับไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับเราจะได้ภาพคุณภาพแบบเป็น Full HD เอ่อเป็น Full HD ครับที่ ความละเอียดที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับหกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับเป็นไงครับคุณภาพของภาพที่ได้มาชัดเจนไหมนะครับอ่าโอเคสมมติว่าเราสอนเสร็จแล้วนะครับเราสอนเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็จะทำการหยุดวิดีโอของเรานะครับ อ่าโอเคครับผมหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อ่าก็จะ exit ออกมานะครับ นะครับหลังจากนั้น ผมจะลองไปเปิดวิดีโอที่เราอัดเมื่อกี้ดูนะครับ อ่าวิดีโอ อ่าโอเคครับ ตรงนี้ครับ นะครับโอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับอตอนนี้เรากำลังเรียนวิชาทดสอบการตัดต่อ โอ บี เอส นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ edio นะครับ ซึ่งราคาก็เบาๆครับ ไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ เราจะได้ภาพคุณภาพแบบเป็น Full HD เอ่อเป็น Full HD ครับ ที่ ความละเอียดที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับหกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ เป็นไงครับ คุณภาพของภาพที่ได้มาชัดเจนไหมนะครับอ่าโอเค สมมติว่าเราสอนเสร็จแล้วนะครับ เราสอนเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็จะทำการหยุดวิดีโอของเรานะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ คุณภาพของวิดีโอที่ได้มาผมคิดว่าน่าจะถูกใจอาจารย์หลายท่านนะครับ นอกจากตัวความสามารถของตัว edio ตรงนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้ครับต่อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของเราเนี่ยไปใช้กับโปรแกรมร่วมประชุมอื่นๆได้เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Zoom หรือว่า Google Meet ก็ได้นะครับ Google Meet ก็ได้นะครับ Microsoft Teams ก็ได้ หรือว่าอะไรล่ะ Cisco WebEx ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสาธิตสัก สอง ตัวนะ ก็คือจะสาธิต Google Meet ก่อนนะครับนะ แล้วตามด้วยตัว Zoom นะครับ อ่าโอเคครับ มาที่ตัว เปิดเลยนะครับ สมมติว่าเราจะเริ่มประชุมนะครับ เราก็จะ เลือก มาที่เว็บไซต์นะครับ meet dot google dot com นะครับ ใส่รหัสการประชุม นะครับลงชื่อก่อนโทษทีครับ เราเราลงชื่อก่อนนะ แจ้งตัวตนก่อนครับ เราเป็นใครนะครับ เมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าตัวที่ตัวเข้าร่วมประชุมนะครับ ตั้งชื่อห้องประชุมครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของห้องประชุมนะ เราก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ อรอแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะ detect ขึ้นมา ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพจากกล้องเว็บแคมนะครับ จาก พี ซี ของเรา ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราลองมาปรับจูนใหม่ครับ มาที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตั้งค่า นะครับ แล้วก็มาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ปรับมาเป็นตัว Live Stream Video Device นะครับ นะครับ สัญญาณภาพยังไม่มาครับ เดี๋ยวเราเปิดกล้องนิดนึงนะครับ ลืมเปิดกล้อง นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับ สดใสนะครับ สวยงามนะครับ ก็ก็จะเป็นตัวเลือกให้กับเรานะครับว่าเราสามารถใช้ตัว ตัว edio เนี่ยคุ้มเลยนะครับ เอามาใช้ในการผลิตสื่อก็ได้ ใช้ในการร่วมประชุมก็ได้นะครับ ได้ภาพที่ค่อนข้างคมชัดสวยงามนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Google Meet นะครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู Zoom บ้างนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ Zoom นะครับอ่าก็เป็นซอฟต์แวร์ conference ตัวหนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับ ตัว Zoom นะ อ่าเข้าโปรแกรม Zoom ครับ แล้วก็ New Meeting เลย อ่า Zoom Detect กล้องให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มันก็สามารถ sync เข้ามาที่ตัวตัวกล่อง edio ของเรานะครับนะ ตอนนี้ก็ภาพที่ได้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ เราอยากเปลี่ยนสื่อวิดีโอนะ เราก็มาเลือกจะเอาจากกล้องเว็บแคมใช่ไหม อ่าแบบนี้ไหมครับอ่าชอบแบบนี้ <laughs> ก็แล้วแต่นะ ถ้าแบบนี้ก็คิดว่าชอบแบบเบลอๆอย่างนี้ก็ก็ก็ได้นะครับนะอ่าถ้าเราบอกว่าโอเค อยากได้ภาพที่สวยกว่านี้ครับ ก็เลือกเป็น live stream นะครับ มันก็จะไปดึงสัญญาณภาพจากตัว edio มาให้เรานะครับ ก็จะได้ภาพที่สดใสสวยนะครับ ก็สามารถร่วมประชุมได้นะครับ ก็ทำให้เราก็จะดูดีนะครับ เวลาที่เราร่วมประชุมกับกับคนอื่นๆนะครับ อ่าโอเคครับ ก็น่าจะเป็น เป็นแนวทางนะครับ ต้องบอกว่าตัวอุปกรณ์นี้ซื้อมาใช้แล้วคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายตรงนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วโอกาสหน้านะครับ ผมก็จะมีความรู้ดีๆมาแนะนำท่านอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ